เด็กแนวนับพันคนมาระเบิดความมันกันสุดเหวี่ยงตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน ในเทศกาลดนตรีโคตรอินดี้ครั้งที่ 8 ปีนี้มาพร้อมแนวคิดแสบว่าเพื่อนไม่สูบไม่ดื่ม ปลดปล่อยความสนุกสุดพลังแบบปลอดเหล้าและบุหรี่ไปกับศิลปิน 180 วง ทีมผู้จัดแบ่งเวทีขึ้นแสดงตามแนวเพลงค่ะ อาทิเวทีโรงพยาบาลจัดให้แฟนๆฝั่งพ็อปร็อก เวทีโรงลิเก ชาวเรเก้สกาจับจองพื้นที่กันแน่นเชียวค่ะ มาที่โรงงิ้วสำหรับศิลปินอินดี้รุ่นเก่า ส่วนการประชันวงดนตรีอินดี้หน้าเก่าและใหม่ต้องเวทีโรงน้ำแข็งค่ะ ภาพที่เห็นน้องๆเขาเหวี่ยงหมัดกันเนี่ยไม่ใช่มีเรื่องกันนะคะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิด วัยรุ่นชาวร็อกบอกว่าท่าเต้น moshing ท่านี้กำลังมาเลยค่ะ จบเพลงแล้วก็ได้ทั้งความมันแล้วยังได้เหงื่ออีกด้วย ทั้งเหล่าศิลปินและแฟนเพลงต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า วัยรุ่นยุคนี้เท่ได้ไม่ต้องพึ่งยาเสพติดค่ะ
รู้สึกไงกับเทศกาลไม่มีเหล้าไม่มีบุหรี่ครับ
ตื่นเต้นฮะตื่นเต้นและรู้สึกมันมากกว่า
ปีหน้าเจอกันแน่นอนกับเทศกาลดนตรีโคตรอินดี้ครั้งที่ 9 ชื่อตอนเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนครับ ผมขอบอกเลยว่าปีหน้าคุณได้กินนมแน่นอน
ขอให้น้องๆหันมาเล่นดนตรีดีกว่านะครับ ดีกว่าไปดื่มเหล้าในดนตรีดีกว่า
ตามหาฝันด้วย
ตามหาฝันด้วยฮะ
ในเหงื่อเยอะครับ อย่ายุ่งนะครับ ยาเสพติดก็ มางานดนตรีดีกว่าหนุกกว่าเยอะครับ
มาจากพัทยาครับ
อยากบอกว่ามันเยี่ยมมากครับผม
ได้มาปลดปล่อยได้มาเต้นได้มาโยกได้มาสนุกสนานกัน
เพิ่งมาครั้งแรกก็คิดว่าสนุกมากค่ะ